สวัสดีค่ะ ออมแอมเองนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าการขาดบางสิ่งคือความสูญเสีย แต่สำหรับออมแอม มันคือการได้หัวใจดวงใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม วันที่ออมแอมสูญเสียขาไป ออมแอมก็เคยร้องไห้เหมือนกับใครหลาย ๆ คน แต่เมื่อหยาดน้ำตาหยุดไหล ออมแอมกลับได้พบพลังบางอย่างในตัวเอง พลังของหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เพราะแม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์ แต่หัวใจของเรายังเต็มร้อยเสมอ ทุกเช้าที่มองกระจก ออมแอมยังเห็นผู้หญิงคนเดิม คนที่เคยล้ม แต่ไม่เคยเลิกสู้ แค่เปลี่ยนจากขาที่เดินไปข้างหน้า เป็นหัวใจที่ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดแทน ออมแอมเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีครบทุกอย่าง แต่อยู่ที่ว่าเรายังศรัทธาในตัวเองได้หรือเปล่า วันนี้ออมแอมอาจจะเดินช้ากว่าใคร แต่ทุกก้าวที่ก้าวไป คือก้าวของความกล้า เพราะแม้ขาจะขาด แต่หัวใจยังสมบูรณ์ และออมแอมอยากจะบอกกับทุกคนว่า อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ แม้ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ตราบใดที่หัวใจยังเต้น เราก็ยังมีเหตุผลให้ก้าวต่อไป